เจ้าตุ๊กแกสีรุ้ง
สวัสดีจ้า ฉันน่ะคือจิ้งจกที่พวกเธอเห็นเกาะอยู่ตามเพดานนั่นแหละ ฉันล่ะ วันนี้ฉันมีเรื่องสนุกๆของเพื่อนบ้านของฉันมาเล่าให้ฟัง เจ้าตุ๊กแกยังไงล่ะ พวกเราอาศัยอยู่บนหลังคาบ้านเดียวกัน ลำตัวของพวกเราจะเป็นสีหม่นๆ เพื่อให้ดูกลืนกับสีของเพดาน ป้องกันไม่ให้พวกงูมองเห็นเรายังไงล่ะ ฉันน่ะชอบสีหม่นๆเหมือนตัวฉันมากเลยนะ เพราะว่ามันช่วยทำให้จิ้งจอกอย่างฉันน่ะรอดพ้นจากอันตราย แต่เจ้าตุ๊กแกเพื่อนบ้านของฉันนี่นะสิ มันกลับไม่พอใจในสีของตัวมัน
นี่เจ้าจิ้งจก ดูผีเสื้อพวกนั้นสิ สีสวยจังเลย มีทั้งสีเหลืองสีแดง สีเขียว ไม่เห็นเหมือนเราสองคนเลย ดูเซสีอย่างกระโคนแน่น่าเกลียดน่าเกลียด
แต่ว่าสีหม่นๆเหมือนโคลนเนี่ย ก็ช่วยทำให้เรารอดพ้นจากอันตรายไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วนะเจ้าตุ๊กแก
ก็ฉันอยากให้ตัวฉันมีสีสวยๆอย่างนั้นบ้างเน่
เลิกฝันสักทีเถอะนายังไงยังไงมันก็ไม่สามารถมีสีแบบนั้นได้หรอกนะเจ้าตุ๊กแก ไปหาอะไรกินกันดีกว่า
เฮ้ยดูข้างล่างนั่นเซจิ้งจกนั่นมันถังสีนี่นา
ใช่แล้วถังสีและยังไงล่ะ นี่อย่าบอกนะว่าเธอจะ
ใช่ ฉันจะโดดลงไปในถังสีนั่นแน่ ลำตัวสีม่วงของฉันนะจะกลายเป็นสีรุ้งสดใสสวยงามมากเลยล่ะ
เอ้ยเธอจะบ้าเหรอฉันว่าเลิกคิดดีกว่านะเพราะว่าถ้าตัวเธอเป็นสีรุ้งอย่างนั้นน่ะนะมันจะสะดุดตาเกินไป เจ้างูศัตรูของเรามันจะเห็นเอาง่ายๆนะ เกิดพลาดท่าเสียทีกลายเป็นอาหารของมันแล้วจะทำยังไงเล่า ฉันว่ามันอันตรายอยู่นะ
นี่อย่าขี้กลัวไปหน่อยเลยนะเจ้าจิ้งจกถึงเจ้างูมันจะมองเห็นนะแต่ฉันก็วิ่งหนีมันได้ทันละนะไม่รู้ละ ฉันกระโดดลงไปจุ่มสีเดี๋ยวนี้เลยว่าแต่เธอจะกระโดดลงไปเป็นเพื่อนฉันไหม
ไม่เอาหรอกฉันไม่เสี่ยงด้วยหรอกสีหม่นๆอย่างนี้ก็สวยคลาสสิกดีแล้วแถมปลอดภัยอีกต่างหาก
งานก็ตามใจละ เดี๋ยวถ้าฉันขึ้นมาจากถังสีในรูปโฉมใหม่นะสีสันสดใสสะดุดตาสวยกว่าเธอก็อย่ามาอิจฉาฉันก็แล้วกันบายบายเจ้าจิ้งจกสีมน
พอเจ้าตุ๊กแกเพื่อนบ้านของฉันกระโดดลงไปในถังสีซึ่งมีสีอยู่มากมายหลายชนิดมันก็เกลือกลิ้งตัวไปบนสีต่างๆอย่างเพลิดเพลิน
โว้เย้นี่เห็นมาตัวของฉันเริ่มมีสีสันแล้วเอาสีแดงเยอะๆเลยนี่แน่สีเหลืองด้วยสีเขียวก็ดีโอ้สีฟ้าก็สวยวู้เฮ้ยเจ้าจิ้งจกดูฉันแซ่ตัวของฉันน่ะกลายเป็นสีรุ้งแล้วเห็นมา ไม่มีคราบสีมันหม่นหลงเหลืออยู่เลย สวยจริงๆเลย ฉันกลายเป็นตุ๊กแกสีรุ้งแล้ว เย้ อิจฉาฉันใช่ไหมล่ะ
เห็นแล้วว่าสวย นี่เจ้าตุ๊กแก รีบๆคลานขึ้นมาบนหลังคากันเถอะ ฉันน่ะใจคอไม่ดียังไงสับก่อน ถ้าเจ้างูมาเห็นเข้าแล้วจะเป็นเรื่องนะ
ให้ฉันอวดความงามของฉันก่อนเซหรือว่าแกอิจฉาฉันใช่ไหมล่ะลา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 ฉันมีสีรุ้งทั้งตัวเลยลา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 โอ้โหมีความสุขจังเลย
และขณะที่เจ้าตุ๊กแกกำลังเต้นรำอย่างสบายใจอยู่ข้างๆถังสีนั้น เจ้างูศัตรูตัวฉกาจของเราก็โผล่หน้าออกมาพอดี เฮ้เฮ้เจ้าตุ๊กแก เจ้าตุ๊กแก รีบมาเร็ว เจ้างูเขียวเดินมาทางด้านหลังเจ้าแล้ว เร็วเข้าเร็ว
นี่อย่ามาหลอกฉันให้ยากเลยนะฉันไม่กลัวหรอกนะลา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 
แกไม่กลัวงูเขียวอย่างข้าเหรอเจ้าตุ๊กแก
เจ้างูเขียว
ใช่ข้าเองแม่ วันนี้ตัวแกสีสันสดใสอย่างกับลูกกวาดเนี่ยโอ้ย น่ากินจริงๆ มามะของูเขียวหม่ำซะหน่อย มา มะ
อย่านะอย่าเข้ามานะ
วิ่งหนีเร็ววิ่งหนีขึ้นมาบนหลังคานี่เร็วสิเจ้าตุ๊กแกเร็ว
ฉันไปไม่ได้อะก็เจ้างูเขียวมันขวางทางฉันอยู่นี่นะ
แกไม่มีทางรอดหรอกเสร็จแน่
ว้าย
เจ้าตุ๊กแกวิ่งหนีหัวซุกหัวซุนแอบซ่อนตามมุมต่างๆแต่เจ้างูเขียวก็ยังตามมาเจอจนได้เลย
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ยช่วยด้วย
แกหนีข้าไม่พ้นหรอกเจ้าตุ๊กแกเพราะแกวิ่งไปทางไหนข้าก็เห็นแกได้อย่างสบายแม่ ลำตัวของแกนี่มันช่างสว่างสดใสมองเห็นง่ายซะจริงๆแกจนมุมฉันแล้วล่ะมา มาให้มัมซะเดี๋ยวนี้
โอ้ยช่วยด้ว
หลบไปเร็วหลบไปเร็วเจ้าตุ๊กแกจิ้งจกจะเขี่ยก้อนหินนี่ตกลงไปทับเจ้างูเขียวเดี๋ยวนี้ล่ะเร็ว1
ย
2 3
ยใครโยนก้อนหินมาเนี่ยโอ้ยเจ็บจังเลย
เร็วเข้าเจ้าตุ๊กแกเร็วเข้ารีบคลานขึ้นมาบนนี้เร็วๆ
แกเองเหรอเจ้าจิ้งจกฝากไว้ก่อนเถอะรอให้ฉันหายเจ็บหลังก่อนเถอะนะฉันจะมาเอาคืนเลย กลับบ้านไปหาหมอก่อนดีกว่า
เห็นไหมล่ะเกือบไปแล้วไหมล่ะเห็นไหมฉันเตือนแล้วเธอก็ไม่เชื่อฉัน
ก็ตอนเนี้ยฉันเชื่อเธอแล้วล่ะจิ้งจกฉันน่ะไม่น่าหาเรื่องใส่ตัวเลยนะเนี่ยเกือบทำให้เธอเดือดร้อนไปด้วยเลย
ไม่เป็นไรหรอก แล้วทีเนี้ยยังอยากจะมีลำตัวเป็นสีรุ้งอีกหรือเปล่าล่ะ
โอ้ยไม่เอาแล้วล่ะขอสีหม่นๆแต่ปลอดภัยอย่างเก่าจะดีกว่านี่จิ้งจกช่วยฉันอีกอย่างได้ไหมล่ะ
อะไรเหรอ
แหม ก็ช่วยล้างสีพวกนี้ออกให้ฉันทีสิฉันน่ะอยากให้ตัวของฉันเป็นเหมือนเดิมแล้วล่ะ
ได้สิฉันจะล้างให้เธอเดี๋ยวนี้เลย เรื่องเล่าสนุกสนุกของเจ้าตุ๊กแกเพื่อนบ้านของฉัน หลังจากวันนั้นมาเจ้าตุ๊กแกก็ไม่เคยปริปากบ่นว่าสีที่ลำตัวของมันอีกเลยจริงไหมเจ้าตุ๊กแก
จริงจ้า ก็แหมถึงมันจะหม่นไปหน่อยนะแต่มันก็ปลอดภัยและอีกอย่างนะเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เกิด
มดตะนอยอวดดี
หนูๆรู้จักมดใช่ไหม พวกมดเนี่ย เวลามันจะไปไหน ก็มักจะเดินกันเป็นแถวไปอย่างมีระเบียบ เหมือนกับมดฝูงนี้เหมือนกัน
อ้าว พวกเราเหล่ามดตั้งแถว
อยู่ข้างหลัง
ไหนลองนับจำนวนสมาชิกดูสิ
หนึ่ง
2
2 4 5
6 7 8 9 10เอาละเอาละเอาละครบแล้วงั้นมุ่งหน้าเดินตรงไปหาอาหารกินกันนับ1 2 3แล้วเริ่มเดินได้เลยนะก้าวเท้าซ้ายก่อนเข้าใจไหม เอานะพร้อม ซ้ายขวาซ้าย เอ้า ซ้ายขวาซ้าย
ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย
ฝูงมดเดินเรียงแถวกันอย่างเป็นระเบียบทุกวันทุกวันอย่างสามัคคี จนกระทั่งวันหนึ่ง เจ้ามดตะนอยเกิดรู้สึกเบื่อหน่ายกับการที่ต้องมาเดินตามมดตัวอื่นๆ มันอยากที่จะเดินไปไหนมาไหนเองตามลำพังอย่างมีอิสระ
เบื่อจังเลย ต้องมาคอยเดินตามกันอย่างเนี้ยไม่มีอิสระเลย
ทำไม เราเดินไปไหนมาไหนด้วยกันอย่างเนี้ยก็ดีอยู่แล้วนี่นาถ้าเกิดอะไรขึ้นเราก็จะได้ช่วยกันทันยังไงเนี่ยฉันว่าปลอดภัยดีออกนะ
น่าเบื่อแล้วสิไม่ว่าฉันไม่อยากจะเดินไปไหนมาไหนเองบ้างวันไหนอยากเดินก็เดินไม่อยากเดินก็นอนน่าสบายจะตายไป เออจริงสิฉันว่าเราลองเดินแยกออกจากแถวไปหาอาหารเองไหม ต่อไปเราจะได้ไม่ต้องมาอยู่ในคำสั่งของใครอย่างนี้อีกไงล่ะ
แต่ถ้าเราหลงทางล่ะมดตะนายเราจะทำยังไง
เดินไปเดินมาเดี๋ยวก็เจอทางกลับบ้านเองนั่นน่ะทำเป็นขี้กาดไปได้ไปเถอะ
ฉันไม่ไปดีกว่าฉันว่าเดินตามแถวไปด้วยกันอย่างเงี้ยดีแล้วนี่มีเพื่อนเยอะๆอุ่นใจดีออก
ตามใจไม่ไปก็อย่าไปนะ มอสจะนอยอย่างฉันไปคนเดียวได้ไม่เห็นต้องงอเลยเชิญเดินตามแถวต่อไปเถอะชะ
นี่ระวังตัวให้ดีๆนะมอตนาย
มดตะนอยไม่ฟังเสียงร้องเตือนของเพื่อน กลับมุ่งหน้าเดินแยกจากแถวไปตามลำพังอย่างมุ่งมั่น
เฮ้ยเดินคนเดียวอย่างเงี้ยค่อยรู้สึกดีหน่อยไม่ต้องมีใครเกะกะหน้าเกะกะหลัง เหนื่อยแล้วนอนพักเอาแรงก่อนดีกว่าเรา นอนตรงใต้ต้นไม้นี่ไงล่ะนะ สบายจังเลย
ขณะที่เจ้ามดตะนอยกำลังนอนหลับสบายอยู่นั้น ได้มีเงายักษ์เงาหนึ่ง ค่อยๆเคลื่อนใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา จนกระทั่งเจ้ามดตะนอยตกใจตื่นขึ้น
ใครน่ะเขาเป็นใครกันน่ะ
ฉันคือตัวกินมดนะแซ ฉันน่ะชอบกินมดตัวอ้วนๆที่อยู่ตามลำพังอย่างแกเนี่ยแหละ มาให้ฉันกินซะดีๆจะมด
อย่านะอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามาฉันกลัวแล้วฉันกลัวอย่ากินฉันนะอย่ากินฉันนะ
เอ๊ะจะวิ่งไปไหนฮะ กลับมาให้ฉันกินเดี๋ยวนี้นะ
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยทีเพื่อนเพื่อนมดอยู่ไหนกันหมดเนี่ยช่วยฉันด้วยฉันกำลังจะโดนเจ้าตัวกินมดจับกินอยู่แล้ว
มดตะนอยตะโกนร้องจนสุดเสียงทำให้เพื่อนๆที่เดินเรียงแถวเกาะกลุ่มกันอยู่ได้ยินเข้า
เฮ้พวกเรานั่นมันเสียงเจ้ามดตะนอยนี่นาร้องเสียงดังอย่างเนี้ยคงจะต้องมีอันตรายแน่ๆเลย
จริงๆด้วย งั้นพวกเราอ่ะรีบวิ่งเรียงแถวกันไปช่วยเจ้ามดตะนอยเพื่อนของเรากันเถอะเร็วเข้า
อ้าว
เฮ้ยเล่เฮ้ย เฮ้ยเล่เฮ้ย
ฝูงมดรีบวิ่งไปอย่างรวดเร็วเป็นจังหวะเดียวกับที่เจ้าตัวกินมดกำลังอ้าปากและกำลังค่อยๆหย่อนเจ้ามดตะนอยตัวน้อยลงไปในปากของมัน
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยฉันด้วยหยุดนะเจ้าตัวกินมดปล่อยเพื่อนของฉันเดี๋ยวนี้
ปล่อยให้โง่เหรอ ฉันจะกินเพื่อนของแกเดี๋ยวนี้เลย
ไม่ได้การแล้วพวกเราใช้แผนการขั้นสุดท้ายเข้าไปรุมกัดขาของเจ้าตัวกินมดให้มันปล่อยมดตะนอยเพื่อนของเราให้ได้ รับทราบปฏิบัติ
ฝูงมดเรียงกันเข้าไปรุมกัดขาของเจ้าตัวกินมดจนมันทั้งเจ็บทั้งแสบทั้งคันจนยืนไม่ติดรีบปล่อยเจ้ามดตะนอยแล้ววิ่งหนีหายเข้าไปในป่าทันที
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บคันด้วย โอ้ยไม่ไหวแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เป็นยังไงบ้างมดตะนอยเป็นยังไงบ้างฮะ
ฉันไม่เป็นไรแล้วล่ะ ดีนะที่พวกเธอเข้ามาช่วยไว้ทันน่ะ ไม่งั้นนะป่านเนี้ยฉันคงต้องตกไปอยู่ในท้องของเจ้าตัวกินมดแล้วล่ะ ขอบใจมากนะ โอ้ฉันไม่น่าอวดดีเดินแยกออกมาจากฝูงเลย เกือบไปแล้วไหมล่ะ เนี่ย พวกเธอจะว่าอะไรฉันไหม แต่ฉันจะขอกลับไปโดนในแถวอย่างเดิมน่ะ
พวกเราไม่ว่าอะไรหรอกยินดีต้อนรับกลับฝูงมดของเราจ้า
แล้วเจ้ามดตะนอยก็กลับไปเดินร่วมแถวกับเพื่อนๆเหมือนเดิม มันรู้แล้วว่าไม่ควรที่จะแยกตัวออกไปไหนตามลำพังเพราะอาจจะมีอันตรายได้ จากวันนั้นมาเจ้ามดตะนอยก็ไม่เคยเดินแตกแถวอีกเลย